สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ คลิปนี้พามาดูสูตรวิ่งตัวเดียวลาวพัฒนานะครับ มีด้วยกันสองสูตรนะครับ ซึ่งเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ยังไงก็ฝากไว้พิจารณากันอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ก็เรามาเริ่มแต่งวดที่ออก ห้าแปดแปด เจ็ดเจ็ดสี่ นะครับ สูตรแรกนะครับ เราจะใช้ผลรางวัลในตำแหน่ง หลักแสนนะครับหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยหลัก สิบ หนึ่งครั้งนะครับ แล้วบวกด้วยแปดคงที่นะครับ ห้าบวกเจ็ดนะครับเป็นสอง สองบวกแปดคงที่เป็นศูนย์นะครับ งวดต่อมานะครับ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกแปดคงที่นะครับ ได้เจ็ด งวดต่อมานะครับสองบวกสี่เป็นหก หกบวกแปดคงที่นะครับเป็นสี่นะครับ งวดต่อมานะครับสี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกแปดคงที่เป็นเก้า งวดต่อมานะครับสี่บวกแปดเป็นสอง สองบวกแปดคงที่นะครับเป็นศูนย์นะครับ และงวดประจำวันที่ ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับ ได้สี่บวกศูนย์เป็นสี่นะครับสี่บวกแปดคงที่เป็นสองนะครับ สูตรสูตรแรกนะครับเราจะได้เลขสองนะครับ ก็สูตรจะเดินต่อหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับ เป็นการคำนวณย้อนหลังตามหลักคณิตศาสตร์นะครับสูตรมีเข้ามีหลุด ไงชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ทีนี้มาดูกันอีกหนึ่งสูตรนะครับ สูตรนี้เราจะใช้หลักพันนะครับหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับแล้วบวกหนึ่งคงที่นะครับ งวดแรกนะครับแปดบวกเจ็ดเป็นห้านะครับห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหกนะครับ งวดต่อมานะครับหกบวกศูนย์เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด งวดต่อมานะครับสี่บวกหกเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่เป็นหนึ่งนะครับ งวดต่อมาสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก งวดต่อมานะครับเก้าบวกหกเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับ และงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่นะครับ หกบวกเจ็ดเป็นสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่นะครับ ก็วิ่งตัวเดียวเราได้สี่สองนะครับ ได้สี่กับสองนะครับ ก็เม็ดเดียวนะครับลองจับดูนะครับมันก็เข้ามา หนึ่งงวดสองงวดสามงวดนะครับที่เข้ามานะครับงวดนี้นะครับสี่สองเม็ดเดียวจะมาหรือไม่นะครับ งั้นก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ถ้าสี่กับสองไม่คู่กันนะครับก็ลองจับสี่ แปด สี่ ศูนย์นะครับ สอง แปดและสอง ศูนย์นะครับ ก็ ลองพิจารณากันดูนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับเป็นสูตร ระยะสั้นนะครับ ก็ เชิญแคปหน้าจอได้เลยนะครับ ให้จริงก่อนออกทุกงวดนะครับ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดานะครับ เพราะไม่มีใครรู้นะครับผลรางวัลจะออกอะไรนะครับเป็นการคาดเดา ล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ